ีเฮาก็ต้องขอเล่าในความจริงเนาะทุกคนยังห้อันนี้ดีกะว่าว่าดีในบุดีกว่าว่าบุดีได้ทุกยูมี่คือเป็นเด็กบ้านนอกที่เข้ากลุ่มที่บ่เคยนอนโรงพยาบาลเลยสายดีนะทุกคนกบมาพบกับซ่องยูมี่ชาแนลอีกแล้วเมื่อนี้ยูมี่จะมาเล่าประสบการณ์ที่ว่าเขาไปผ่าตาัดยูประเทศไทยจากนนี้คลิปที่แล้วเนาะยูมี่ก็ได้เล่าว,ว่าออเออค่าช้จ่ใจเขาไปเท่าไหร่นะแต่ว่ารอบนี้เขาจะมารีวิวการปฏิบัติหน้าที่ของข้าเจ้า นายูไทยนะทุกคนว่าเอามาผ่านเนี่ยเขาปฏิบัติกับพาวใดเดี๋ยวมื้อนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ของยูมี่โดยตรงเท่านั้นเนาะทุกคนว่าได้รวมว่าเออผู้อื่นจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้อันนี้คือประสบการณ์ของคอยเองทั้งเบิร์ฉะนั้นทุกคนกัฟังและกะ็ฟังเป็นประสบการณ์ของคอยยังแรกเลยเนาะตอนที่ยูมี่ไปผ่าตัดเนาะทุกคนกะชส่วนเลกมือมือแรกที่ไปตวเลยนะ แบบเขาก็ต้องเทศประวัติเทศนนั่นเทศนี่แล้วทุกคนเขาก็จะมือแรกเนาะเขาก็เอาใบอันนั้นเอาใบที่ว่าเขาไปตรวจากคินิกมานะนี่เอามาให้ทางโรงพยาบาล,ลเขาจะเบิ่งว่าเออเขาจะต้องไปบันไหนเพราะหน้าตอนนั้นน่ะคือยูมี่คือเป็นเด็กบ้านนอกที่เข,าข้ากลุ่มที่บ่เคยนอนโรงพยาบาลเลยในกลุ่มเทพหรือว่าในที่อย่างที่อยู่ประเทศไทยก็บ,บ่เคยนอนโรงพยาบาลเลยเนาะตัง้งแต่เกิดมาแรกก็เลยไปถามอันเจ้าหน้าที่เขาเจ้าเนาะเจ้าหน้าที่เขาจ็แบบ บบเฮ้ยอันนี้มันที่ไหนเนี่ยอันนี้มันอ่านไม่ออกอะไรเพื่อนกอาซีงุนิดจ,จากอย่างอื่นมาหน่อยนึงค่ะนะทุกคนนี่ก็ถือว่าบบเป็นอย่างน้อยก,กะผ่านไปแล้วเขากลับไปตรวจห้างกายไปตรวจอย่างต่างๆแต่ว่าหมอทุกคนยูมี่จะขอสมเซยเลยว่าหมอ,อยูนี่นะใจดีทุกคนสาหรับคนที่ยูมี่เจอไนดะ้คือยูมี่นะต้องไปตรวจ กับหมอประมาณ 3- 4คนเนาะทุกคนเออประมาณ3-4คนไปตรวจกังรู้สึกว่าเปิ้นใจดีแล้วก็บบ้าดีกับเฮาทุกคนทุกคนบ้าดีกับเฮาแบบทุกคนนะคนแรกที่วีไปตรวจนําก็จะเป็นผู้หญิงนะทุกคนผู้หญิงเป็นหมอผู้หญิงคือหน้าตาแบบงามเป็นแต่เพลงไปตรวจครั้งแรกเลยถือว่าดีแต่ว่าอาจจะเป็นแบบพยาบาลที่พาดําเนินการนะอาจจะดูเน่ หรือว่าเราอาซีเฮตโตอ,ออ่นๆนะทุกคนก็เลยก็จะก็เลยอยากหายเน่น้อยนึงอันนี้กาโบเป็นอย่างเนาะตรวจเธอนึงแล้วแล้วก็เตรียมในการดําเนินการนาะก็คือการไปการไปกับไปกับไปกับ,กบเพื่อที่จะไปตรวจแล้วก็เพื่อที่จะหาหมอที่เพื่อนจะฮับเคสของเรานะฮับเคสของยูนี่นะใช้เวลาประมาณเดือนกัวนะทุกคน อันนี้ก็เข้าใจข้าเจ้าได้เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐคือโรงพยาบาลนี้เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะทุกคนซึ่งคนไข้ข้าเาจนะ้านี่ะมีจํานวนหลายอยู่แล้วคนไข้ข้าเาจ้ามีจํานวนลหลงล้ายแห่งอันนี้เฮาก็เข้าใจอยู่แต่เคสของยนะูมี่เนี่ยถือว่าเร็วถือว่าวยเลยเพราะว่าใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง,เ,งเดือนกว่านี่แหละก็ได้พาเร็วเพราะว่าเพื่อนจะเบิ่งเคสว่าโอเคว่าเคสเท่านี้ พร้อมที่จะพาโดนปันใดห,หรือว่าถ้าได้อยู่บันนี้นะเพื่อนก็นจะย่นเวลาเอาไว้หลังจากที่เฮาตรวจเองเรียบร้อยแล้วหลังจากมือประสบการณ์ตอนที่เฮาเข้าไปในอุโมงค์กลมๆไมนี้อันนี้ยุมีบอกว่าข้าเจ้าเอิญอย่างทุกคนมันจะเป็นรูปก,กลมๆนะหน้าตอนนั้นคือยุมีก็ได้เจาะเลือดและะ้วก็เจาะเจาะบอนีนําบ่เออเจาะบอ,อ,อ,อบบนีแล้วกะ็เข้าไปในตู้ทุกคนหนะ้าตอนนั้นคือแบบย่าน เป็นคนที่เป็นเด็กน้อยคนนึงที่ตั้งแต่นอนจนใหญ่มากสุขภาพแข็งแรงมาตลอดเลยพอเคยนอนลรงพยาบาลแม่แต่เทื่อเดียวเกิดมา1 9ปีเกิดมา18ปีปีปที่แล้วคอยอยู่18เนอนทุกคนเกิดมา18ปีบ่เคยนอนลงคงหมอจักเทือเลยพอมาเจอแบบนี้เขาก็เลยแบบเออย่าน ยากแต่ว่าหมอหมอตอนที่เขาเข้าไปตรวจจุดไหนนะก็คือพยาบาลเพื่อนการดูแลดีเนาะณาจุดนั้น,นคืออันนี้ต้องชมเชยเลยว่าพยาบาลเพื่อนดูแลดีตอนนั้นอากาศท่าคิวไม่ได้โดดเลยเขาจะจัดการคิวได้แบบไวเพต้องท่าโดดเจ้าหน้านนที่ปฏิบัติก็เพาดีเนาะแบบเฟรนดี่เป็นตะเพงขนาดหลังจากที่ยูมี่ไปตวปรวจก็นั่นแล้วเขาก็สิมา ดำเนินการในการจองเตียงเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปคุยแบบวันจองเตียงพยาบาลที่ให้จองเตียงเนาะทุกคนเพื่อนก็นมีอายุเนี่ยจ้น้อยกะหน,น้าหักดีค,ค่อยรูซื้อว่าเออเพื่อนปฏิบัติกับเฮาดีอะนะอันนี้ดีก็ว่าวดีอันไหนดีกัว่าบุดีได้ทุกคนอันไหนที่เพื่อนดูเน่กะอันนี้เฮาก็ต้องขอเล่าในความจริงเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนรููว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ถือว่าสิอวยสิหยั่งนะแค่ประสบการณ์ที่เขาได้เจอนะคือความจริง หลังจากที่ตอจองเตียงผ่านไปแล้วเนาะทุกคนจองเตียงผ่านไปแล้วปุ๊บการจะเป็นฮอดมือที่เราจะต้องยูมีจะต้องเตรียมตวัวเข้าไปนอนโรงพยาบาเลเนาะเขาจะต้องไปนอนโรงพยาบาลก่อนนั่งมือ้อนาน,นยูบีก็เก็บของเก็บอย่างต่างๆเอาสุดเอาสุดไปสองสุดนะั่นคือสุดตอนที่ใส่ไปแล้วก็ตอนที่กลกับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆตามที่เพื่อนจะรีดรายการมาให้ว่าเขาต้องเอาอย่างเด้เอานั่นเอานี่ไปกับวิดตามเขาจะอะไรไหมแปรงฟันยาสีฟันเองต่างๆ รายการมือที่เขาเข้าโรงพยาบาลมือที่จะต้องขึ้นไปก็จะมีเตียงหลายๆเตียงเน,นื่องจากว่าเขาเขาห้องรวมห้องรวมกามีแปดเตียงบางเออถ้าจึกอบวอผิดอนไรจงดผิดก็ขอโทษนะเนาะแปดเตียงละกันคนก็จะนอนนอน,น,อนแต่ว่าเขาจะรีวิวเตียงเขาเท่าในราคาห้าร้อยห้าสิบบาททุกคนมือเนื่องมือห้าร้อยห้าสิบคือโคตรปังจะบอกก่อนเพราะว่าคอยมาได้คาดหวังว่าเออเขาจะได้นอนเตียงสบายเขาจะได้นอนเตียงที่แบบ ในะอย่างเพราะมึงราคาแบบมันเป็นห้องรวมมีตังหางลวกันราคาแค่550บาทแะเข้าไปปุ๊บโอ้โหทุกคนคือหรูหลาแหงคืออ่าเตียงที่ค่อยนอนนะทุกคนเฮา่ต้องแบบเพศอย่างเลยแค่แบบเป็นเตียงอัตโนมัติที่เขาแค่บีบและก็ขึ้นมีละกัลงซึ่งอันนี้ค่อยบริคาดหวังกับจุดนี้เลยเพราะว่าเนื่องเลยมันเป็นห้องรวมเนาะละก็สทงก็คือมันราคาก็บ่ได้แพงหลายขนาะดแล้วมือที่นอนลงพยาบาลมือแรกเนกาะพยาบาลเพิ่นก็สิมาเออ พยาบาลเพื่อนกะสิมาเจาะเลือดทางบนี้เนาะเจาะเจาะเจาะอนั้นไวขนาดพยาบาลที่มาเจาะเลือดให้ค่อนนะทุกคนนะซึ่งเพื่อนกะเจาะเลือดให้เราแต่หืเราเราตัวเขาว่าเออไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่จุดเข้าไปวอาโอ้โหโคตรเจ็บทุกคนโคตรเจ็บบอกแล้วกระทึกเจาะยู่ได้ตลอดมาที่ว่าเขาไปตรวจมาตรวจในโรงพยาบาลภายในเดือนสองเดือนนี้นะคะคือเจ็บแต่รอบนี้คือเจ็บสุดมีเฮ็ดเซลอดฝอยแตกเนาะเซลือดเ้นเลือดฝอยแตกในจุดที่แบบเขาเจาะแล้วมันมันแตกนะ กระจีบไปอยู่รอบนึงกระจีบไปอยู่แล้วก็รอบสองออแล้วก็ว่าเออพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนงเขาก็ให้อภัยเพราะว่าน่ากระถามเอื้อเรายูมีก็ได้ถามเอ่ยแล้วเานาะว่าเออเป็นอะไรแน่กันเฮดเวียกอ,อยู่ในโรงพยาบาลแบบนี้พีนก็บอกว่าเออมันกระดีมันมีความมั่นคงดี <S <S คือยูมีเป็นคนที่มักถามนะทุกคนว่าบอกไว้ก่อนเลยว่ามักถามอนในอาชีพต,ต่างๆที่ว่าเขาจะเห็น่ะว่าเออมันเป็นอะไรแน่เพราะว่าเออเราบอกว่าเราได้ทุนมหิดลได้ทุนแล้วแล้วก็พอเฮียนจบแล้วก็ได้มาเฮดเวียกอยู่นี่เลยก็ถือว่า โชคดีนะเพราะว่าเราต้องวิ่งเล่นไปหาโรงพยาบาลบ่อนอื่นก็คือมีโรงพยาบาลทองภาปเลยอันนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ดีสุดๆเลยแบบทุกคนที่จบออกมาก,ก็จะมีคุณภาพอากาศได้มาเห็นุในโรงพยาบาลที่มีคุณภาพอีกแล้วหลังจากนั้นยูมี่ก็นอนไปพอตื่นเช้ามาอ่ายูมี่มีผ่าตัดประมาณเที่ยงนะทุกคนผ่าตัดประมาณเที่ยงแต่ว่าก่อนที่จะเที่ยงเนี่ยเขาจะมะีนักศึกษาที่เป็นหมออยู่ปีสามหรือว่าปีสี่นี่แหละอันนี้ยูมี่เแน่ใจ อาการเขาก็จะมาถามอาการแล้วก็จะมาจดอย่างต่างๆรูกอาการเป็นยังไงก่อนที่จะเป็นเป็นอะไรอันนี้เพื่อนจะถามน่าจะถามเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเพื่อนนั้นอนะ่ะเพื่อนก็นได้ถามเราคือกันว่าเออการเฮียนหมอเป็นอะไรเด็กอ่ะแล้วก็บอกว่ามวนถ้าสมมติว่าเขามากขนาะแต่ถ้าสมมติว่าผมมากอ่ะอาจาะแบบทรมานแน่เราว่าแบบนี้แต่ตุลาคือเรามากส่วนสิสอเขาอะไรก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วอ้พอา้อตอนเที่ยง ยูมีกาฮอดเวลาที่จะต้องผ่าขึ้นไปผ่าตัดแล้วเนาะทุกคนกรซิมนี่พยาบาลมาบอกว่ามาเขียนให้เรื่องเนาะทุกคนว่ายูมีจะบล็อกหลังหรือว่าจะดุมยาสลบต่ก่อนที่เพื่อนจะมาถามเขานล้นเือเกัดแบบมาเออเขาจะอว่าจะไหนวะมาเบิงสลังเขาว่าเออหลังถ้ามันเป็นอะไรหน้าบล็อกหลังหรือว่าดุมยาสลบทนกับมาบอกยูมีว่าเออเนี่ยน้องน่าจะบล็อกหลังนะเพราะว่าเออส่วงหลังเองส่วงอย่างนี้แล้วสมควรจะบล็อกหลังกว่าเพราะอายุยังน้อยไปนี่นะ้ค่อยกันเลยถาม พยาบาลว่าเออแล้วถ mm ้าบล็อกหลังนะคะอันนี้หนูต้องรู้สึกด้วยไหมคะหมายถึงว่าหนูยังรู้สึกตื่นอยู่ไหมคะหมอกเลยบอกว่าเออก็ยังก็ยังตาก็ยังลืมอยู่ค่ะแต่แค่อาจจะช่วงล่างไม่ได้รู้สึกแต่เพื่อนก็บอกว่าเออเดี๋ยวนียเดี๋ยวจะมีผ้ามาบังแล้วเราก็แค่มองแต่หนูก็ยังลืมตาอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าวนี้ก็เขาบอกว่าใช่ค่ะน่าจะยังรู้สึกตัวอยู่ค่ะหมายถึงว่าอาจจะยังลืมตาอยู่ก็เลยคอยกันเลยบอกพยาบาลว่าเออ พยาบาลคะถ้าสมมติว่าหนูจะเป็นการดมยาสรุปไปเลยได้ไหมคะรับไปเลยฮนะก่อนที่เขาจะเข้าไปผ่าตานะทุกคนกับค่อนข้างจะไว้ใจหมอในระดับหนึ่งๆทก่ว่าเขาก็ไปอ่านประวัติของอ่านประวัติของทางโรงพยาบาลนี้กับเอ,อืนเสื้อในมือหมอเป็นกรมาถามว่าเออที่เขาดมยาสรบปนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะแบบ ไม่มั่นใจตรงไหนหรือเปล่าเขาจะกับมาถามเนาะเขาบอกว่าโอ้ในหมอค่ะอันนี้คือหนูเชื่อใจหมอมากๆเลยหนูก็มั่นใจว่าหมอจะผ่าออมาให้หนูหายดีเร็วๆเคยขอเอาแบบนี้แต่ว่าตัวหนูหนูกลัวที่หนูจะต้องรู้สึกที่หนูจะต้องลืมตาอยู่ในห้องผ่าตัดหนูกลัวแสงกลัวไฟที่มันอยู่หลอดข้างบนนะคะหนูเคยดูแต่หนังหนูไม่เคยเข้าไปในจุดนั้นเลยเพราะว่ามันมีเขาแล้วเขาบอกว่าโอเคแล้วเขาจะกักะะกไปแจ้งหมอว่าออน้องต้องการดมยาสลบอย่างวงนี้นั่น เพื่อก็ว่าโอเคตัดสินใจว่าเป็นการดมยาสลบพอคุยกันว่าจุดนี้นะทุกคนเพื่อนก็เอาเตียงมาฮัาบก็คือแบบยูเตียงมาทุกคนแล้วกันตอนนั้นคือค่อยกะขึ้นไปถึงเตียงแล้วก็จะก็นยูยูยูไปกระมืนมืนเบิ่งทางพิดานนะเพื่อก็นยูไปสั้นลงไปอีกสั้นนึงแล้วกันเข้าไปในห้องยูเขาเข้าไปในห้องผ่าตัดนะทุกคนอในนั้นนะ่ะถ้าจืดว่าพิดานขั้นต่ำน,น,นะเราจะมีประมาณหกคนทั้งหมอทั้งพยาบาล,ลประมาณหกคน หมอคนนึงที่ผ่าค่อยอเป็นคนตัวนี้ด้วยทุกคนนะจะแบบสูงเศํ้าพ่อยนี่แหละสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าเศร้า่อยเป็นตะเพง่งแล้วก็หน้าตาแบบเป็นตะเพ่งๆอันนี้ก็ต้องขอบแสงหมอนอที่ภกษาค่อยมายังดีแล้วทีนี้กะซีมีเสือหลายนะจะจะเป็นวัยรุ่นหลายกว่าเท่าที่แบบค่อยเนียมจากตาเปล่าหรือว่าเขาเจ้าหน้าเด็กน้อยกับวงหูแต่ว่าในห้องผ่าตัดนั้นจะเป็นแบบน่าจะอายุยังมาทันได้หลายปันไดนนะแต่ว่ากะซีมีคนอายุหลายยุคน,นึง พอเข้าไปปุ๊บทุกคนหมอก็บอกพยาบาลก็บอกค่อยว่าเออมันอาจจะแบบดูวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวคือหน้าตอนนั้นที่ก็จะบอกว่าดูวุ่นวายนิดนึงนะแต่คือคนนึงจับแขนคนนึงจับนี่คนนึงเอาแบบเห็นงจัาอย่างในละมาห้าแขนนะคะแล้วก็การเขียนไว้แบบนี้การแขนไว้แบบนี้เลยค่ะขาจะให้เฮาดมยาสลบแบบสูดเข้าไปเลยค่ะคือหน้าตอนนั้นค่อยมีการคาดขืนอย่างเลยก็ฟ้าสูบฟ้าเลยเพราะว่าตอนนั้นที่เพื่อนดึงแขนเข้าไปนะคือเพื่อนเริ่มฉีดยาฉีดอย่างเข้าไปในห้างกายเขาแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บแบบ มันเจ็บตอนที่เขาเจ้าฉีดยาน่ะทุกคนคือมันจืดๆ,ๆเข้าไปเต็มห้างกายเขาเลยรู้สึกห้างกายมันจะฮอนฮอนข้คิดในใจว่าดมให้เบิร์ดมรดมให้เบิร์ดดมให้มันสลบปได้ไวที่สุดโบกเกินสามนาทีแบบดมสองสามเทื้าแล้วก็ลับไปเลยลับไปแบบลับไปแบ <ๆ S 2> <ๆ S 1> บมุมอย่างเลยแล้วกลับไม่ได้ฝันเลยพร้อมนะตอนนั้นมัมาอีกเพื่ออนหนึ่งตอนที่เขาจะปุกไปยบาล้านนะเพื่อนมาปลุกว่าเออให้เฮาฟืนนะทุกคนให้เฮาหงสึกตัวเออโอเคหงสึกตัวสลึสลมสลือขึ้นมาเจ็บแผล ต่ว่าบ่าได้เจ็บหลายทุกคนเป็นแขแบบเจ็บหูว่าเออมันเป็นแพลนะแล้วทีนี้ฮากำลังซีอาปากเข้าขใจคงหมอนะแบบอาปากเข,ข,นะข้าคุณนะคะหมอแต่ตอนนั้นเวลวได้เขาจะน่าจ,ากจะกําลังเอาแบบหากเอาลอดที่มันยัดลงไปในปากเขานะออกมาทีนี้เพื่อนก็นเลยยูฮาไปบนเตียงที่ฮานนะ่ะแหละทุกคนตอนน่อยูไปนไี่คือมันจะเทือนนะเจบเจบ็บอกเลยจนตอนนั้นนะค่อยตู่สั่นบาเลยแบบปากสั่นนะทุกคนคือคนหนาวน,น,นักนะ ปากสลุดเลยพอตอนที่พยนย้ายเตียงเนาะเขาจะเอาเสียผ้าขาวๆเลยผ้าขาวๆที่มันทอยื่อเตียงเลยยกไปให้เขานอนยุบนนั้นแล้วกะดึงเขาออกแล้วก็เอาผ้านั้นดึงออกตอนนั้นเป็นตอนที่เจ็บที่สุดในโลกเลยเจ็บแบบน่าจขเคยมาเ่าเคยเจ็บเท่านํนมาก่อนนะคือมันเจ็บแพงอะไรเจ็บจนแบบโอ้แผ่ผ้าตัดรกระยุประมาณนี้เลยทุกคนแผ่ผ้าตัดกระสีความยาวอยู่ประมาณนี้ หมอประกาศไปให้น้าเกลือให้น้าเกลือให้อย่างนู้นนี่นั่นแล้วค่อยกะรับไปเลยมือนั้นกะรับไปเลยทุกคนรับไปจนตื่นเศร้ามาขออีกมือนึงแต่ว่าหน้าจอนตอนที่เขารับนะกระซิมีพยาบาลเพิ่งปลุกให้ฮอาไปกินยาแน่ปลุกให้ฮอาเปลี่ยนใส่น้ําเกลือแน่ปลุกให้ให้หูสึกโตมาว่าเออเดี๋ยวหมอจะให้น้าเกลือนะคะไปกอเออเดี๋ยวหมอจะให้ยานะคะแล้วก็ฮอต้องลุกมากินยาและกินน้าเกลือจนมือต่อมามือวันที่ หลังจากผ่าเล้วมือเรื่องมือต่อมาตอนเที่ยงเขาจะเริ่มโอเคเรื่องมหูสุดโตแล้วเรื่องแบบพอพอเริ่มหูสุดโตเรื่แบบองพ,พอจะเว้าจะยังได้เล็้วตอนนั้นก็คือพยาบาลอ่ะเพิ่มดูเลดีเฮงก็เป็นพยาบาลคนเก่าที่จอเลือดให้เขาแต่ว่ากะดึกแล้วสิบวิวน่าจะเป็นคนอื่นพยาบาลปฏิบัติกับเขาดีนะตอนเที่ยงยังมีผ่าตัดมานะทีนี้พอมือที่ตื่นสมามือที่สองหลังจากที่เขาไปผ่าตัดมาแล้ว วูดีสองเขาจะกระซิบเออบังคับให้เขาลุกไปนี่ลุกไปลุกไปให้นั่นทห้นี่เนี่ยนะลุกไปแบบย่งางเนี่เพราะว่าเดี๋ยวเพลเขาสิเป็นพังพืชเพื่อนบอกว่ามี้เพลเขาสิเป็นพังพืชประกาศให้เขาลุกลุกไปย่งางเนี่ยแต่ตอนลูกอะเจฟแบบโอ้โหค่อยบอกเลยว่าเจ็บเจบแพงเจ็บก็ตอนที่เขาไปผ่าตัดออกมาแล้วเขาต้องยกคามาไว้เตียงอีกตอนนั้นคือเจบกู้่ะเพราะว่าเขาต้อง วิธีการย่างปกริมีวิธีการย่างนึ่นงสองสามให้เขาเนาะว่าเออให้ไดๆให้เขาฟื้นตัวเร็วให้ไดๆให้แพลิปปิดพังผืดกะคืออันนึกภาพตามนะทุกคนคือเขาผ่าตอนยุทงมันบอกแต่เขาต้องเอาเวลาย่างก็ต้องเอามือคัดหลังพอมือคัดหลังอะท้องจะตึงตึงแล้วคือแบบเจ็บแฮงแต่ตอนนั้นค่อยกับโบมีแหงย่าง้วทุกคนโ่มีไ่ได้มีแหงย่างเลยพยายาลบที่เขาจะเป็นรุ่นใหญ่นะจัหน่อยนะก็เพราว่า เนี่ยหนูถ้าสมมติว่าหนูไม่เดินอ่ะหนูจะแพ้ไม่สวยเลยนะเดี๋ยวท้องอืดน,นะถ้าโซนไม่ลุกไปไหนเลยอ่ะถ้าไม่ลุกแบบนี้มันจะหายได้ไงเออเราก็คิดว่าเออแม่นะวะถ้าสมมติว่าเขานอนยี่นี่ด้เขาบาวเสาเทสก็ลุกขึ้นไปย่างตตอนนั้นแบบโอ้ยทรมานแทนทุกคนแต่เขาต้องบังคับตัวเองให้ย่างแล้วพอตื่นบางมือที่สามสามารถลุกไปห้องน้ำลุกไปเปลี่ยนสูทได้เวยคนที่เป็นนักเรียนแหละ ก็คนที่เป็นนักศึกษาอะปีสี่เนาะแล้วก็มาถามว่าเออเป็นไงอยากกลับบ้านไหมแบบเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างโอ้ยอาการหนูดีขึ้นแล้วค่ะแล้วกับเบาตอบต้แล้วก็ย่างไปทั่วโอ้อาการดีขึ้นแล้วนี่อยากกลับบ้านไหมแล้วก็โอ้อยากกลับค่ะแต่ว่าหมอบอกว่าให้นอนอีกคืนอีกสองคืนคืนนึงสองคืนพอดีซีตื่นมากะหมอเพื่อนกลับมาเบิ่งว่าเอออาการเป็นไๆเพื่อนจะมาล้างเพลให้ทุกคนหมอเป็นคนเหตเองมาเป็นพยาบาลนี่กะหมอเขาบอกว่าเอออาการดีขึ้นมากแล้วนะ ประมาณบ่ายสามนะทุกคนหมอก็บอกว่าเออโอเคอาการเป็นยังไงบ้างอยากกลับบ้านเลยไหมคุณก็บว่าอ๋อโอเคเออหนูกลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะเอออ๋อถ้ากลับก็กลับได้เพราะว่าอาการนี้มันก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวหมอจะนัดอีกทีตอนอีกประมาณอาทิตย์นึงนะทุกคนนัดอีกทีมาตัดไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าอาการไม่ดีขึ้นก็รีบบอกหมอคพื่อจะ่แบบนี้แ่ก็คิดอ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูกลับวันนี้เลยนะคะเพราะว่าอาการตอนนั้นเท่ากกบโอเคแล้วนะทุกคนแต่ว่าถามบ้านย่างไก่หันได้บอกเรยว่าบอ้ได แต่เขาถือว่าแบบภาษาตัวเองได้แล้ว่ะนะคือสามารถย่างไปที่หน้าทหนี่ได้เพื่อนกันเลยให้กัาเลยเราเก็บของเปลี่ยนสุดเอียงต่างๆตอนนั้นย่างไปเปลี่ยนสุดกระบเจบเลยทุกคนย่างเมื่อแฮงมันเป็นทรงเบื่อๆ่ะนะมันเบื่อๆโรงพยาบาลอ่ะกับยักมาแล้วทีนี้พอไปก็จะมีรถเข็แน้วก็มีมีพี่เราพอๆเนาะมาซุกไปแต่ตอนที่ค่อยในสี่มื้อห้ามื้อที่ยูมีดไปนอนโรงพยาบาลน่ะคือไปคนเดียวแล้วกัน ไปตอนไปทำแม่ไปส่งแต่ว่าในสาหมือนั้นเราสามารถมีใครมาเยี่ยมเขาได้เลยเนาะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดเขาจะบอกให้เข้าเยี่ยมเข้ากับกลับไปห้องไปพักฟื้นยู่ห้องกะใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อกะนัดมาตัดไหมนัดมาแบบเอาเมกออกคนะจะรวมเลยเนาะคือโรงพยบาบาลราชคอยก็ถือว่าเขาเจ้ากะดูแลดีอยู่ได้ใน ในจุดในในโรงพยาบาลนี้ที่ยูมีไปนะก็จอะอาจจะมีแบคนที่เิ่นเฮดเวียกนะเฮดเวียกหลายแล้วคนอาชิเมื่อยนะอันนี้เฮาก็บ,บ่โทษกันเนาะเพราะว่าตัวยูมีเองก็เฮดเวียกประจําแล้วก็แบบพอมีลูกค้ามาหลายเขาก็เมือ่อยคือกันอันนี้ก็เห็นใจเพิ่อนอยู่เนะาะคนที่แบบพบปะาคนมาหลายก็เลยอา็ดให้แทบางเพื่อก็อาสิอารมณ์บูดีนเน่อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจกันเนาะในหลายๆได้ ก็ถือว่าเข้าใจกันเนาะทุกคนในเรื่องนี้รวมๆแล้วก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนก็จนตั้งแต่ต้นจนจบเลยอันนี้ก็โอ้ถ้าใครฟังได้ดนปันี้กะถือว่าสุดยอดเลยเนาะแต่จะบอกก่อนว่าการรีวิวอบนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อยเจออนนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยอันนี้ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ค่อยนเด้อหวังว่าทุกคนจะมาคลิปนี้แล้ว